เจ็บกี่ทีช้ำกี่ที ก็ยังรอเธอเสมอ
สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ทุกท่าน พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้ติดตามยอดวิวมนต์ โอม กับ 12 คลิปล่าสุด ข้อมูลวันที่ 10 ธันวาคม 2564 ครับสถานการณ์ช่วงนี้ ลุงพลป้าแตน ก็ได้เจอสถานการณ์ที่เลวร้าย ผ่านมาในช่วงสัปดาห์ก่อน แต่ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับสำหรับ สถานการณ์ชีวิต ของลุงและป้า ก็มีทั้ง ดีและไม่ดี สำหรับชีวิต คนเราก็คงจะไม่มี สิ่งที่ไม่ดีไปตลอด ก็คงจะต้องมีสิ่งดีๆบ้าง ทั้งนี้ ก็ขึ้นอยู่กับกำลังใจจากเพื่อนๆ FC และผู้เข้าชมทุกท่านที่คอยได้ติดตาม ช่องมนต์ โอมมาโดยตลอด สำหรับยอดวิวยอดไลค์ ที่หลายๆท่านเป็นห่วงนั้น ก็คงสบายใจได้ครับสำหรับช่วงนี้ ยอดวิวของช่องมนต์ โอม ก็มีจำนวนที่สูงขึ้น เกือบเท่าตัว จากช่วงสัปดาห์ก่อน ก็จะเห็นได้ว่า เพื่อนๆ FC และผู้เข้าชม ได้เข้าไปให้กำลังใจลุงพลป้าแตน กันอย่างท่วมท้น สำหรับ 12 คลิปนี้ ยอดวิวยอดไลค์จะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ คลิปแรก พาครอบครัวไปหาปู่ผ่อง ยอดวิว 46,857 ครั้ง ยอดไลค์ 7,600 ไลค์ คลิปต่อมา ครอบครัวคือพลัง คนที่รู้และเข้าใจนายชัยพลวิภา แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่แฮชแท็กมนต์ โอม ยอดวิว 24,080 ครั้ง ยอดไลค์ 4,700 ไลค์ คลิปต่อมา นอนนาครับ แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่แฮชแท็กมนต์ โอม ยอดวิว 25,063 ครั้ง ยอดไลค์ 4,500 ไลค์ คลิปต่อมา อรุณสวัสดิ์วันใหม่ แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่แฮชแท็กมนต์ โอม ยอดวิว 40,271 ครั้ง ยอดไลค์ 6,400 ไลค์ คลิปต่อมาก้าวต่อไป ยอดวิว 23,804 ครั้ง ยอดไลค์ 5,100 ไลค์ คลิปต่อมา พูดมากไปก็ไม่ดี ยอดวิว 26,710 ครั้ง ยอดไลค์ 5,600 ไลค์ คลิปต่อมา มีความสุขมากที่ได้ปลูก แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่แฮชแท็กมนต์ โอม ยอดวิว 8,112 ครั้ง ยอดไลค์ 2,200 ไลค์ คลิปต่อมาเฮียสั่งลุยแฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่แฮชแท็กมนต์ โอม ยอดวิว 36,635 ครั้ง ยอดไลค์ 5,900 ไลค์ คลิปต่อมา นอนนาครับ แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่แฮชแท็กมนต์ โอม ยอดวิว 32,934 ครั้ง ยอดไลค์ 6,900 ไลค์ คลิปต่อมา เย็นกายเย็นใจแฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่แฮชแท็กมนต์ โอม ยอดวิว 7,676 ครั้ง ยอดไลค์ 2,100 ไลค์ คลิปต่อมา ตุ้มโฮมพี่น้อง ยอดวิว 48,436 ครั้ง ยอดไลค์ 9,100 ไลค์ มาดูสถิติและแดชบอร์ดของ YouTube ครับ ข้อมูลอัปเดตเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2021 จำนวนสมาชิกผู้ติดตามช่องมนต์ โอมมีจำนวน 114,000 คน จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด 26,260,000 ครั้ง จำนวนการดูวิดีโอโดยเฉลี่ย 29,600 ครั้ง คลิปวิดีโอขณะนี้มีจำนวน 1,040 คลิป มาดูความแตกต่างครับจากข้อมูล เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2021 จำนวนสมาชิกผู้ติดตามช่องมนต์ โอมมีจำนวน 113,000 คน และในวันนี้เพิ่มขึ้นเป็น 114,000 คน มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้น 1,000 คน ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ในส่วนของผู้เข้าชมทั้งหมดนั้น เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2021 จำนวนผู้เข้าชมมีจำนวน 25,400,000 ครั้ง และในวันนี้เพิ่มขึ้นเป็น 26,260,000 ครั้ง ผ่านมากว่าสัปดาห์ มีจำนวนผู้เข้าชมช่องมนต์ โอมเพิ่มขึ้น 860,000 ครั้ง ก็ยังคงรักษาระดับ จำนวนผู้เข้าชมไว้ใกล้เคียงกับช่วงสัปดาห์ก่อน เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม จำนวนผู้เข้าชมช่องมนต์ โอม เพิ่มขึ้น 880,000 ครั้ง และในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ เพิ่มขึ้น 860,000 ครั้ง ก็น้อยกว่าคลิปก่อนไป 20,000 ครั้ง ก็ยังถือได้ว่าอยู่ในระดับเดียวกันนะครับจำนวนกว่า 800,000 ครั้งนี่ ไม่น้อยนะครับ สำหรับการเข้าชมช่อง YouTube ซึ่งหลายๆช่องก็ยังไม่เท่ากับช่องของมนต์ โอม ทั้งนี้ก็จะเห็นได้ว่าจำนวนเพื่อนๆ FC และผู้เข้าชมที่สนใจติดตามช่องมนต์ โอมได้เข้าให้กำลังใจ จากการสังเกตยอดวิวและยอดไลค์ ซึ่งยอดไลค์มีจำนวนที่สูงมากๆกำลังใจจากเพื่อนๆ FC ที่หลั่งไหล ให้กำลังใจกับลุงพลป้าแตน ซึ่งได้ผ่านเรื่องเลวร้ายมาในช่วงสัปดาห์ก่อน ช่วงนี้ก็คงจะดีขึ้น ยังไงแล้วก็ต้องให้กำลังใจกับช่องมนต์ โอมกันต่อไปครับเพื่อนๆ FC และผู้เข้าชมทุกท่าน ท้ายนี้ด้วยความห่วงใยครับ สถานการณ์วิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส ยังไว้วางใจไม่ได้ ออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง พบปะผู้คนพลุกพล่าน เว้นระยะห่างอย่างน้อย 2 เมตร จะต้องวัตถุสิ่งของอื่นใดครับหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและบุคคลรอบข้าง สำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ติดตามชมข้อมูลสถิติช่องมนต์ โอมกันในคลิปต่อๆไป ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ
อยากสิขอให้ได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋ย